สวัสดีครับพามิจิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ มารายงานตัวอัปเดตหน้างานในคลิป กับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างาน คลองสามวานะครับผมติดกับซาฟารีเวิลด์นะครับ เนี่ยครับผม บรรยากาศหน้างานนะครับสดๆนะครับผม คลิปของผมนี่สดตลอดนะครับไม่มีตัดต่อนะครับ วันนี้ก็ กดมานะครับได้ 7-8 ต้นนะครับ เนี่ยครับไล่มา ริมกำแพงนะครับ จะมีเดินหน้าไปอีกต้นหนึ่งครับแต่ว่ามันชนกับเครื่อง เล็กนะครับ พรุ่งนี้ต้องยกก้อนน้ำหนักออกครับ เครนมันหมุนมันสวิงแล้วมันจะชนก้อนน้ำหนักดำๆครับ ก็ มีจมเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว กดอีกต้นหนึ่งนะครับเดินหน้าไปอีกต้นหนึ่ง แล้วก็หมุนตัวกลับนะครับ ตรงแผ่นเหล็กกองอยู่นู่นครับเดี๋ยวแมคโครปูแผ่นให้พรุ่งนี้ เดี๋ยวหมุนตัวกลับไปนู่นครับ ไล่มา นี่ครับต้นสุดท้ายสุดแปลงพอดีนะครับ นี่ครับผมหน้างาน ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผมเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับ ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม สายอาชีพนะครับผม เนี่ยครับ ขุด ฟุตติ้งตั้งเสาเทคานตั้งเสาเป็น รูปเป็นร่างมาแล้วนะครับผม หน้างาน ผมก็รับผิดชอบนี่แหละครับกดยาวมาเนี่ยครับ ส่วนที่ตอกไว้ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยครับ สายอาชีพนะครับผมทีมงานวัยรุ่นตากแดดนะครับ ยังไงก็คลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเราครับ บ๊ายบายครับ